สวัสดีค่ะ หมอก้อย Lovealgorithm นะคะ โครงสร้างชีวิตที่คุณเปลี่ยนได้ค่ะ วันนี้ก็มีกระแสนะคะ แรงนิดนึงเลยค่ะ เพราะว่าวันที่ เจ็ด นะคะ กรกฎาคมนะคะ จะเป็นวันที่ดาวมฤตยูนะคะ ย้ายนะคะ จากราศีเมษนะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ซึ่งจะย้ายเนี่ยในช่วงเวลา สิบสี่จุดสองหก นาทีนะคะ แล้วก็ดาวมฤตยูนะคะ ย้ายมาในครั้งนี้นะคะ อยู่นานนะคะ ถึง เจ็ด ปีทีเดียวนะคะ แล้วก็เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ สำหรับการที่ดาวมฤตยูนะคะ ย้ายราศีนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ ราศีนะคะที่จะได้รับผลกระทบนะคะ จากการที่ดาวมฤตยูย้ายนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะอ่ะเริ่มต้นนะคะที่ราศีพฤษภเลยนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ จากเดิมเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่า เป็นดาวเจ้าเรือนนั้นเป็นดาวศุกร์นะคะ ซึ่งโอเควันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ดาวเกษตรก็โคจรมาพอดีนะคะ คุณจะได้ทั้งเงินแล้วก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินด้วย ถ้าคุณควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีนะคะ ก็จะดีนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะราศีมิถุนนะคะ จะต้องระวังในเรื่องของเอกสารเรื่องของออนไลน์ ในการที่จะต้องตรวจสอบในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของตัวเลขนะคะ หรือการพูดคุยกับลูกค้าการตกลงกันที่ เป็นไปอย่างถูกต้องนะคะ อีกราศีหนึ่งนะคะ ราศีกันนะคะ คุณต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำสัญญานะคะ ที่อาจจะไม่เป็นไปตามตกลงหรือว่าล่าช้ากันไปนะคะ หรือว่าเหตุของการตกลงนั้นอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการขัดแย้งกันได้นะคะ ถัดมานะคะ ราศีตุลที่จะต้องระวังนะคะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายนะคะ เป็นเรื่องของคู่ครอง เรื่องของปัญหาความรักสำหรับคนที่โสดคุณก็ต้องระมัดระวังจะเจอรักซ้อนด้วยนะคะ หรือเหตุหึงหวงนะคะสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ อีกหนึ่งราศีนะคะที่จะต้องระมัดระวังก็คือราศีกุมนะคะ เพราะว่าเป็นจังหวะที่พอดาวย้ายมาแล้วเนี่ยในราศีกุมนั้นคุณจะได้ทรัพย์นะคะ ทรัพย์ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นที่ดินอาจจะเป็นบ้านก็ได้ แต่ว่าที่ดินนั้นก็มาด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบด้วย และยังมีค่าใช้จ่ายในบ้านคุณนะคะ ที่คุณจะต้องดูแลอีกด้วยนะคะ แล้วก็ราศีสุดท้ายที่ต้องระมัดระวังเมื่อดาวมฤตยูย้ายนะคะ ก็คือราศีมีนนั่นเองนะคะ คุณต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนหรือคนในสังคมของคุณนะคะ คำพูดที่คุณจะพูดไปกับพวกเขาต้องระมัดระวังให้มาก ไม่งั้นอาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ แล้วก็ดาวดวงนี้อยู่ถึง เจ็ด ปีนะคะสำหรับใครที่ อยากที่จะแก้ไขในเรื่องนี้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ให้คุณไป ไหว้พระเสริมสิริมงคลนะคะ ที่วัดราชนัดดาวรวิหารนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววัดราชนัดดานี่ถือว่าเรียกว่าเป็นแสงทองแห่งเกาะรัตนโกสินทร์เลยที่นั่นน่ะมีพระเจดีย์โลหะปราสาทนะคะ ซึ่งเป็นอันดับที่สามของโลกเลยนะคะ แล้วก็สร้างถูกสร้างขึ้นในรัช สมัยนะคะของรัชกาลที่สามนั่นเองนะคะ ที่นั่นเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ชั้นด้วยกันนะก็แล้วมียอดยอดนะคะ ปราสาทถึง สามสิบเจ็ด ยอดก็หมายถึงส่วนชั้นชั้นข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างบนมีพระบรมสารีริกธาตุยังมีบันไดเวียนทั้งหมด หกสิบเจ็ด ขั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนไปทำบุญขอพรได้ ทำไมต้องเป็นวัดนี้ เพราะว่า ก้อยได้ยินมาว่านะคะ ต้องมีการศึกษาไปก็มีพูดถึงพระมฤตยูอยู่ด้วย ซึ่งที่นั่นก็เป็นที่แห่งแรกเลยที่พูดถึงพระมฤตยู เพราะจริงๆพระมฤตยูนั้นก็ถือเป็นทวารบาลนะคะ ซึ่งปกป้องประตูนะคะ คุ้มครองนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยทำไมถึงมีผลอย่างมาก เพราะว่าเป็นดาวที่มีความผันผวน ในเชิงโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเขาอยู่เฉยๆอะค่ะ ดาวมฤตยูเฉยๆมันก็จะไม่มีเรื่องอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุผันผวนขึ้นมานะคะ ไม่ว่าตัวเลขอะไรก็ตาม อยู่โคจรในเรือนภพของราศีพฤษภมันก็จะติดในเรื่องของความผันผวนในเรื่องนั้นไปด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยดาวต้องมีการโคจรในตลอดระยะเวลาในรอบ เจ็ด ปีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก้อยก็เลยแนะนำไปไหว้พระเสริมสิริมงคลที่นี่สำหรับใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็ทำที่บ้านได้รักษาศีลสวดมนต์นะคะ ในคืนวันที่ เจ็ด นั่นเองนะคะ ก็ใครนะคะที่อยากจะดูดวงก็เป็นการส่วนตัว หรือว่าติดต่อกันนะคะ ก็ติดต่อมาที่ inbox นะคะ Facebook นะคะ รับดูดวงและวางแผนชีวิตด้วยเลขศาสตร์ หรือติดต่อกันมาที่ ไลน์ at Lovealgorithm หรือ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สองหกเก้า สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ก็ฝาก Subscribe นะคะในช่อง YouTube อีก หนึ่งด้วยนะคะ YouTube Channel นะคะ Lovealgorithm Channel ค่ะ วันนี้ก็ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ